ภูเขาไฟปะทุเกิดจากการเคลื่อนตัวของหินหนืดหรือแมกม่าแก๊สใต้เปลือกโลกดันตัวขึ้นมาสู่พื้นผิวโลกโดยจะนำเอาทั้งไอน้ำฝุ่นละอองเถ้าถ่านและแก๊สต่างๆขึ้นมาสู่ชั้นบรรยากาศเกิดลาวาสีส้มที่ไหลลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งการปะทุของภูเขาไฟนั้นเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่นับว่ามีผลกระทบและส่วนใหญ่แล้วมักจะค่อนข้างมีความรุนแรงซึ่งครั้งหนึ่งเคยทำลายเมืองอย่างปอมเปอีที่เคยรุ่งเรืองในยุคโรมันโบราณให้ถูกฝังกลบอยู่ใต้เถ้าถ่านมานานกว่า 2,000 ปี การเกิดภูเขาไฟปะทุในยุคสมัยปัจจุบันผู้คนทั่วทุกมุมโลกสามารถรับชมข่าวสารผ่านภาพข่าวนิตยสารหรือสื่อออนไลน์ต่างๆเสมือนเป็นหนึ่งการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้อย่างหนึ่งสำหรับในยุคก่อนประวัติศาสตร์ครั้งที่มนุษย์นั้นยังไม่รู้จักการเขียนบอกเล่าเรื่องราวด้วยตัวอักษรมนุษย์ได้เขียนภาพสีและขูดขีดบนผนังถ้ำและเพิงผาโดยมีจุดมุ่งหมายด้วยหลายวัตถุประสงค์แต่สิ่งหนึ่งเพื่อแสดงออกเกี่ยวกับวิถีชีวิตประจำวันซึ่งก็เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้พบว่ามนุษย์ในยุคนั้นได้พบเจอกับเหตุการณ์อะไรมาบ้างและหนึ่งในเหตุการณ์การปะทุของภูเขาไฟในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็เคยถูกบันทึกภาพเหล่านั้นไว้ด้วยเช่นกันแต่จะเป็นในรูปแบบใดสถานที่ไหนนั้นไปพบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ล้ำค่าใน4สถานที่บันทึกภาพเหตุการณ์ภูเขาไฟปะทุในยุคก่อนประวัติศาสตร์กันครับ 1. Çakallar volcano Turkey บริเวณภูเขาไฟซากาลาที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของประเทศ Turkey เป็นที่ซึ่งนักโบราณคดีค้นพบร่องรอยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์สมัยสำริดที่พบว่ามีรอยเท้าของมนุษย์อยู่บนเถ้าภูเขาไฟหรือที่รู้จักกันในชื่อว่า Kula footprints ซึ่งจากการตรวจสอบกำหนดอายุทางวิทยาศาสตร์แล้วก็พบว่าเป็นรอยเท้าของคนที่มีชีวิตอยู่เมื่อราว 4,700 ปีก่อนสันนิษฐานว่าเกิดจากเจ้าของรอยเท้าเห็นการปะทุของภูเขาไฟที่ไม่รุนแรงหรือเริ่มสงบลงแล้วจึงเดินเข้าไปใกล้และทิ้งรอยเท้าไว้ที่พื้นพอนานวันหินภูเขาไฟได้ก่อตัวขึ้นและมีการสะสมตะกอนอย่างช้าๆจนปรากฏเป็นรอยเท้ากุลาซึ่งนอกจากจะมีรอยเท้าคนแล้วก็ยังมีการค้นพบรอยเท้าสัตว์อยู่ด้วยอีกหลายรอยและห่างออกไปไม่ไกลจากรอยเท้ากุลามากนักจะพบกับเพิงหินกาลิตัสที่บนผนังนั้นจะปรากฏภาพวาดสีแดงวาดเป็นภาพมือวงกลมและลายเส้นซึ่งนักโบราณคดีได้ตีความภาพดังกล่าวว่าน่าจะหมายถึงปล่องภูเขาไฟซากาลาที่กำลังปะทุโดยวงกลมที่มีจุดอยู่ข้างในหมายถึงปากปล่องภูเขาไฟที่กำลังพ่นไฟเส้นที่อยู่รอบวงกลมเรียงตัวกันเป็นรูปกรวยน่าจะเป็นตัวแทนของภูเขาไฟเส้นหนาที่อยู่ด้านล่างหมายถึงลาวาที่ไหลออกมาส่วนภาพมือเหนือวงกลมซึ่งมีลักษณะเป็นมือที่ไม่มีนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้น่าจะเป็นสัญลักษณ์แทนเถ้าถ่านและลาวาที่พุ่งออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟซากาลา 2. Ughtasar Armenia Ughtasar เป็นแหล่งศิลปะบนก้อนหินที่มีอายุราว 5,000 ปี ในยุคสมัยทองแดงถึงสมัยสำริดซึ่งครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่อยู่บนปากปล่องภูเขาไฟที่ดับแล้วในเทือกเขา Syunik ทางตอนใต้ของประเทศ Armenia ซึ่งสถานที่แห่งนี้ได้ถูกค้นพบในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แต่ก็ไม่ได้มีการศึกษาจริงๆจนกระทั่งถึงปี 1920 และอีกครั้งในช่วงปลายปี 1960 ถึงได้มีการศึกษาอย่างจริงจังของศิลปะการสลักภาพลงบนหินภูเขาไฟสีน้ำตาลดำซึ่งเป็นหินภูเขาไฟดับแล้วกว่า 2,000 ชิ้นวางกระจัดกระจายอย่างหนาแน่นในพื้นที่ดังกล่าว และทั้งหมดเมื่อตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้ถูกสลักขึ้นในคราวเดียวกันจากการศึกษาชี้ให้เห็นว่าพื้นที่นี้เคยเป็นแหล่งที่อาศัยของชนเผ่าเร่ร่อนและพบการแกะสลักบนเศษหินแสดงให้เห็นถึงการล่าสัตว์ภาพสัตว์ต่างๆรูปทรงเรขาคณิตและแม้แต่สัญลักษณ์จักรราศีโดยพบภาพสัตว์ที่ถูกสลักไว้มากมายบนหินก้อนต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นภาพของแพะซึ่งก็มีข้อสันนิษฐานมากมายถึงความสำคัญของแพะในพื้นที่นี้ในปัจจุบันก็ยังคงเป็นปริศนา ท่ามกลางทุ่งภาพสลักเหล่านั้นมีภาพหนึ่งที่ถูกสลักให้มีลักษณะคล้ายกับน้ำพุซึ่งนักวิชาการสันนิษฐานว่าอาจเป็นฉากการระเบิดของภูเขาไฟ Porak ซึ่งปัจจุบันอยู่บริเวณชายแดนของ Armenia กับอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟที่ยังมีพลังอยู่ในอดีตหากเกิดการปะทุก็จะสามารถมองเห็นได้ง่ายจากบริเวณนี้สำหรับงานแกะสลักเหล่านี้จะมองเห็นได้เฉพาะในช่วงฤดูร้อนเท่านั้นเนื่องจากบริเวณนี้จะมีหิมะปกคลุมตลอดเกือบ 9 เดือนต่อปี 3. ซาตาลฮูยุก Turkey ซาตาลฮูยุกหรือซาทันเฮอยึกเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่สมัยยุคหินใหม่ถึงสมัยยุคสำริดตั้งอยู่ในตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ Turkey ในปัจจุบันที่บอกเล่าถึงการตั้งถิ่นฐานในเมืองใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรืองในราว 7,000 ปีก่อนคริสตกาลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกในปี 2012 ที่ครั้งหนึ่งซาตาลฮูยุกเคยได้ชื่อว่ามีภาพภูเขาไฟปะทุบนผนังที่เก่าที่สุด แหล่งโบราณคดีซาตาลฮูยุกแห่งนี้ได้รับการขุดค้นครั้งแรกในปี 1958 และในระหว่างปี 1961 ถึง 1965 ได้พบหลักฐานทางโบราณคดีที่สำคัญมากมายมีการพบจิตรกรรมฝาผนังและรูปแกะสลักสีสันสดใสมีอยู่ทั่วทั้งบนผนังภายในและภายนอกอาคารและหนึ่งในภาพที่อยู่บนผนังอาคารซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นศาลบูชาเทพเจ้าจะมีอายุราว 8,430 ถึง 8,790 ปีก่อนนั้น คือภาพวาดที่มีความยาวต่อเนื่องกันถึง 3 เมตร มีลักษณะเป็นภาพบล็อกสี่เหลี่ยมที่วางเรียงต่อกัน โดยมีการเว้นช่องว่างเล็กๆไว้ ด้านบนของบล็อกสี่เหลี่ยมวาดเป็นภาพคล้ายรูปทรงสามเหลี่ยมยอดตัดที่เชื่อมกัน และมีภาพวาดเป็นเส้นพุ่งออกมาจากบนยอดตัด ส่วนข้างในกรอบสามเหลี่ยมมีลวดลายเป็นจุด ซึ่งนักวิชาการตีความว่าภาพนี้เป็นภาพวาดแผนผังเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยบล็อกสี่เหลี่ยมแทนอาคารต่างๆภายในเมือง และภาพที่อยู่เหนืออาคาร คือทิวทัศน์ฉากหลังของเมือง เป็นภาพภูเขาสองลูกสันนิษฐานว่าคือภูเขาไฟฮาซานที่มียอดแฝดที่ตั้งอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และภาพวาดที่เป็นเส้นพุ่งออกจากยอดเขาเป็นสายนั้น อาจแสดงถึงภาพของภูเขาไฟที่กำลังปะทุอยู่ ในขณะที่นักวิชาการบางท่านก็ไม่เชื่อว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพแผนที่เมืองและภูเขาไฟฮาซาน แต่เป็นเพียงภาพเรขาคณิตและภาพสัตว์เท่านั้น แต่ทั้งนี้จากการศึกษาอายุหินภูเขาไฟทำให้พบหลักฐานอ้างอิงว่าภูเขาไฟฮาซานเกิดการปะทุขึ้นเมื่อราว 8,900 ปีก่อน ซึ่งก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวไล่เลี่ยกับอายุของภาพวาดที่พบดังกล่าว 4. Chauvet-Pont D'Arc ฝรั่งเศส ถ้ำโชเวหรือ Chauvet-Pont D'Arc ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเมื่อปี 2014 เป็นหนึ่งในถ้ำใต้ดินที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกที่เก็บรักษาภาพเขียนในถ้ำยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดและได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีที่สุดเท่าที่เคยค้นพบมาและมีภาพหนึ่งที่นักวิจัยเชื่อกันว่าเป็นการออกแบบที่เป็นนามธรรมและลึกลับที่สุดบางส่วนที่พบในถ้ำอาจจะเป็นภาพวาดของการปะทุของภูเขาไฟในยุคแรกๆที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกซึ่งมีอายุมากถึง 37,000 ปีถึงแม้ว่าภาพวาดส่วนใหญ่ในถ้ำโชเวจะเป็นภาพสัตว์ต่างๆแต่ว่าภาพวาดบางส่วนที่อยู่ลึกเข้าไปภายในที่อยู่ท่ามกลางภาพกวางยักษ์ปรากฏเป็นภาพวาดสีขาวและแดงมีลักษณะเป็นรูปทรงที่เหมือนกับการพ่นของเหลวออกมาแล้วแยกออกเป็นสองสายคล้ายกับภาพการระเบิดของภูเขาไฟแบบน้ำพุซึ่งต่อมาภายหลังภาพนี้กลับถูกวาดทับด้วยภาพกวางยักษ์สีดำโดยคนรุ่นหลังนักวิจัยเชื่อว่าภาพเหล่านี้อาจแสดงถึงการปะทุของภูเขาไฟเมื่อเกือบ 37,000 ปีที่แล้วซึ่งเป็นไปได้มากว่ามนุษย์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณแม่น้ำอาเดสได้เห็นการปะทุของภูเขาไฟซึ่งก็สอดคล้องกับหลักฐานการศึกษาที่พบว่าช่วงเวลาระหว่าง 43,000 ถึง 19,000 ปีก่อนภูเขาไฟในภูมิภาคนี้เกิดการปะทุรุนแรงขึ้นหลายครั้ง ถึงแม้ว่าเราไม่สามารถระบุว่าศิลปะผนังถ้ำสร้างขึ้นมาด้วยเหตุใดและมีความหมายใดอยู่เบื้องหลังเนื่องจากบางภาพดูมีความเป็นนามธรรมมากจนเกินกว่าจะตีความได้อย่างตรงไปตรงมา แต่งานศิลป์นั้นก็พอช่วยให้เราเข้าใจพัฒนาการความคิดของบรรพบุรุษในยุคก่อนประวัติศาสตร์และโลกในยุคที่พวกเขาอาศัยอยู่ซึ่งบางภาพอาจจะมีอะไรมากกว่าข้อสันนิษฐานที่เราพูดถึงในคลิปนี้ก็เป็นได้ครับ